สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมหยิบสองสีที่ขายดีแบบว่ามาแรงในช่วงนี้เลยนะครับ หนีไม่พ้นในรูปแบบของสีเทานั่นแหละนะครับ ซึ่งสีใหม่เนี่ยก็คือในเรือนทางซ้ายมือนะครับ ก็วันนี้ผมมาเทียบกับในรูปแบบของ Multi Function ในรูปแบบของสีเดิมนะครับ สีเทา ในปีก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งสองเรือนเนี่ยอยากบอกเลยว่ามันมีความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับ แต่มาในสเปคเดียวกันว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ คือ case size เนี่ยถ้าเกิดเราดูตามสเปคตามผมเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แบบ case size นี่คือเท่ากันเลยนะครับ สี่สิบจุดห้า lug to lug อยู่ประมาณ สี่สิบหกจุดแปด สี่สิบเจ็ด หัวสายเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน น้ำหนักก็อยู่ประมาณ หกสิบสี่ กรัมเท่ากันนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือฟังก์ชันบนหน้าปัดนะครับ อ่า เริ่มแรกเลยผมพาไปดูในรูปแบบใหม่ก่อนนะครับ รูปแบบใหม่เนี่ยคือเข้ามาในรูปแบบของสีใหม่เลยนะ สีของเขาเนี่ยจะออกแนวแบบสีทรายอะนะครับ สี sand นะครับ ในส่วนของตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยลองสังเกตดูนะครับ รวมถึงเข็มวินาทีด้วยนะ จะออกแนวสี rose gold นะครับ สวยมาก ตัดกับสีหน้าปัดสีแบบพื้นเบสแบบนี้สุดๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหลักขีดชั่วโมงต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นสีเงินอยู่นะครับ เป็นเลขโรมันอยู่ตำแหน่ง สิบสอง สอง สี่ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเว้นแบบเออไม่เหมือนใครดีนะ อันนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็การทำงานของหน้าปัดการอ่านค่าเวลาค่อนข้างที่จะหมดจดอ่านเวลาง่ายนะครับ บวกกับสีสันที่ดูดีนะครับ บวกกับราคาที่แบบว่าเป็นมิตรสุดๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสายหนังนะครับ ที่ทำออกมาเป็นรูปแบบหนังปั๊มหนังนะ อันนี้เป็นแบบปั๊มรูปแบบหนังจระเข้นะครับ เป็นหนังวัวนะครับ ซึ่งก็ลักษณะหนังก็จะเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็น multifunction เลยสีเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นในรูปแบบของตัวเก่าก่อนหน้านี้นะ แต่ก็ยังแบบว่าฟิตอยู่นะ หมายถึงว่ายังแบบแจ่มอยู่นะ หน้าปัดเนี่ยจะออกแนวแบบเหมือนมันมีอะไรให้มองเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ รวมถึงหลักขีดชั่วโมงเนี่ยจะเป็นสีเงินหมด รวมถึงตัวเข็มชั่วโมงด้วยเช่นกันนะครับ นะ ถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของตัวหน้าปัดใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ หลายคนชอบอะไรที่แบบเป็นเข็มอย่างเงี้ย แล้วก็อยากได้เข็มที่มีฟังก์ชันเยอะๆ ในราคาประหยัดประหยัด เรือนนี้แบบเชียร์สุดๆนะครับ ราคาของเรือนนี้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อย่างที่เราดูไปสเปคเนาะ หน้าปัดบอกอะไรบ้าง หน้าปัดอย่างแรกเลยก็คือบอกค่าเวลาปกตินะครับ ในส่วนของตัว เข็มชั่วโมง เข็มนาที เข็มวินาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนตำแหน่ง สามนาฬิกาก็ยังบอกวันที่นะครับ แล้วก็ในตำแหน่ง เยื้องๆนะครับ ประมาณ สิบนาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะบอกเป็นวันสัปดาห์นะครับ หรือว่า วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว sub dial ในตำแหน่งเกือบๆเลขหกเลขห้าเลขหกเนี่ยนะครับ ก็จะบอกเป็นแบบ พี เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ หรือว่าง่ายๆก็คือบอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง หรือเราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับพวกฟังก์ชัน Sun and Moon นั่นเองนะครับ ก็เรือนนี้มาครบหมดจริงๆนะครับ อยู่บน case size สี่สิบ มิลเท่ากันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็แบบราคาดีด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราพูดใน ในตระกูล Bambino ทุกเรือนนะทุกไซส์เนี่ยนะครับหน้าตา case size ต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันนะแต่สิ่งหนึ่งที่มันมีเสน่ห์ของเรือนนี้ที่เราดูแวบเดียวแล้วเรารู้เลยนะก็คือลักษณะของตัวเรือนนะครับตัวเรือนของเขาเนี่ยจะออกแนวกลมๆแบบเนี้ยนะครับเนี่ย มันจะออกแนวกลมๆหมดเลย นะครับออกแนวกลมๆแบบเนี้ยแล้วก็จะยื่นหูหูสายมานิดหน่อยนะครับคล้ายๆถ้าเกิดไม่มีสายเนี่ยเราอาจจะมองเผินๆว่ามันเหมือนนาฬิกาพก แบบไขลานเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนเข็ม ชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็จะออกลักษณะเป็นแบบแหลมๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอ่าตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็จะออกแนวแบบทรงแบบคล้ายๆคัพเค้กแล้วก็มีลักษณะเหมือนแบบเม็ดไขลานนะครับซึ่งเวอร์ชันการทำงานของนาฬิการุ่นพวกนี้นะครับถึงแม้ว่าจะ caliber ใกล้เคียงกันนะครับมันต่างกันนิดเดียวแต่เราก็เรียกได้เลยว่ามันเป็นเครื่องเดียวกันนั่นแหละนะครับคือมันจับง่ายแบบในตำแหน่งศูนย์ขึ้นลานอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ถนัดมือสุดๆนะครับพอเรามองด้านข้างตัวเรือนก็จะมีเสน่ห์ของตัวในกระจกของเขานะครับที่มีลักษณะยกกล่องๆขึ้นมาเป็นทรงกล่องคล้ายๆสโนว์รอยนะครับ อ่าแล้วก็เวลาเรามองแบบเวลาแบบแบบเอียงๆเฉียงๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกที่มันค่อนข้างสะท้อนแสงนะครับมันอาจจะไม่ตัดแสงนะ อาจจะตัดแสงไม่ดีแหละนะครับเพราะว่ามันออกแนวทรงสโนว์รอยทรงเก่าๆอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ดูแบบคลาสสิกมีเสน่ห์นะครับ อ่า แล้วก็ขนาด case size ก็คือกำลังดีมากๆเลยนะครับคือ สี่สิบจุดห้า ทั้งสองเรือนนะครับ ส่วนตัวสายนะครับผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับก็มีลักษณะเหมือนเดิมนะครับใครที่มี Bambino ในรูปแบบของตัว Multi Function ในรูปแบบสีเทาไปแล้วเนี่ยตัวสายของรุ่นนี้ก็ยังจะมีลักษณะแบบเดิมนะครับเนี่ยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังยังคงเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวเครื่องกลไกก็ยังคง caliber เดิมตระกูลเดิมหมดเลยนะครับก็จะมีคำว่า Made in Thailand เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ส่วนในรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดูในส่วนตัวหูสายนะครับเราจะเห็นในส่วนของตัวสลักเนี่ยนะครับหรือว่าเราเรียกว่า spring bar ตรงนี้นะครับเราสามารถบีบออกได้เลยนะครับซึ่งซึ่งเราไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยเราสามารถใช้มือเนี่ย บีบออกอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนก็จะเข้าก็กดเข้าไปนะครับอย่างเงี้ย ส่วนในรุ่นอื่นๆที่เป็นสายหนังก็มีตามมาหมดแล้วนะครับสำหรับเป็น Orient นะก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับ จัดว่าเป็นสองสีที่ทำออกมาได้ดีนะแล้วก็เป็นสองสีที่ดูเหมือนแบบดูผ่านๆนะอาจจะไม่ใช่เป็นเรือนยอดฮิตอะไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สีครีมอะไรเงี้ยแต่บอกไว้ก่อนเลยสองสีนี้ค่อนข้างที่จะขายดีเลยนะ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อสีจำเจสีขาวสีครีมอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือว่าสีดำเนาะลองเป็นสีแนวนี้ดูผมว่ามันก็ไม่เหมือนใครแล้วก็ออกแนวแบบวินเทจนิดๆด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของทั้งสองเรือนนี้นะครับ ราคาต่างกันเพียงแค่ห้าร้อยเองนะ Multi Function เนี่ย หมื่นสองพัน ใช่ไหมถ้าเป็นตัวคลาสสิกธรรมดาเนี่ย หมื่นเอ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาที่ลดแล้วก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะประมาณหมื่นหนึ่ง อาจจะไม่ถึงหมื่นประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็อยู่บนข้อมือของผมนะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมชอบในรูปแบบที่มันเป็นคลาสสิกมากกว่า คือมันมันไม่ต้องแบบว่าเออเพ่งตามองนิดนึงว่าวันนี้มันเป็นวันอะไรวันจันทร์อังคารวันพุธผมแค่ดูวันที่ก็โอเคละนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ชอบ multifunction เนี่ยแต่อาจจะติด sub dial มันอาจจะเล็กนิดนึงนะ แล้วก็มีการแบบว่าเออมีเข็มเล็กๆชี้ไปอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะต้องดูดีๆนิดนึงใครที่แบบสายตาไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยอาจจะดูลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกคลาสสิกเนี่ยมันก็จะเปิดโล่งหมดนะครับ การอ่านค่าเวลามันก็อ่านค่าค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น multifunction สิ่งที่มันได้มามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ ถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นของทั้งสองเรือนนี้นะครับ โดยรวมแล้วมีเสน่ห์ทั้งมากเลยนะครับสำหรับสีเทาเนี่ยนะ โดยเฉพาะในรูปแบบของสีใหม่เนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากๆนะครับ ใครที่อยู่เชียงใหม่ลองมาดูตัวจริงที่ร้านได้นะครับ ก่อนตัดสินใจมาลองทาบลองอะไรดูนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมแนะนำเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับผม ผมบอสนะครับ สวัสดีครับ